เนี่ยและอาตมาก็รู้ชัดเข้าไปกว่านั้นอีกจริงๆแล้วเนี่ยมหาหมีนี่ก็บิดเบือนไม่ใช่ไม่บิดเบือน นี่ถ้าหมีฟังอยู่ฟังไว้ คือมหาหมีเนี่ยไปพูดหน้าปอทว่า อาตมาเนี่ยเข้าใจผิด คือมหาหมีก็ยกอ้างพระสูตรนั้นสูตรนู้นสูตรนี้ แล้วก็บอกว่าอาตมาเนี่ยจะต้องไปอ่านจากพระสูตร และในพระสูตรเนี่ยมีเนื้อความว่าอนะภิสัมพุทโธโพธิสัตโตวะสมโน เราเป็นโพธิสัตว์แต่เราเป็นปุถุชน อันนี้มหาหมีพูดนะเนี่ย อ้างบาลีคำนี้ขึ้นมา แล้วก็บอกว่าเราเป็นโพธิสัตว์แต่เราเป็นปุถุชน อันนี้ใครอยากรู้ไปฟังซ้ำ ซึ่งอาตมาเนี่ย พูดกันโดยตรงเลยว่าสำนวนเนี่ยอาตมาเห็นแล้วเอ๊ะมันไม่น่าจะใช่อ่ะ เพราะคำว่าปุถุชนเนี่ยภาษาบาลีภาษาไทยเนี่ยใกล้เคียงกันมาก ในบาลีใช้คำว่าปุถุชโน ภาษาไทยก็ใช้คำว่าปุถุชน ไม่มีคำว่าปุถุชนแต่มหาหมีไปแปลคำว่าอนะภิสัมพุทโธโพธิสัตโตวะสมโน เราเป็นพระโพธิสัตว์แต่เราเป็นปุถุชน อ้างว่านี้มีในพระสูตร อาตมาส่งข้อความนี้ถามพระคุณเจ้ารูปหนึ่ง ที่ท่านเรียนบาลี ท่านก็บอกอาตมาว่า จะยึดตามพระไตรปิฎกหรือจะยึดพระไตรปิฎก ผมก็ลำบากใจกับคนกลุ่มนี้ครับ และท่านก็บอกว่าอนะภิสัมพุทโธโพธิสัตโตวะสมโน เราผู้ยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นโพธิสัตว์อยู่ คือที่เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชเป็นพระสมณโคดม อันนั้นน่ะเวลาท่านเล่าถึงการบำเพ็ญบารมีก่อนตรัสรู้ ในช่วงหกปี ท่านก็จะบอกว่าก่อนแต่ตรัสรู้สมัยเรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ท่านจะใช้คำนี้ทั้งนั้นก่อนแต่ตรัสรู้สมัยเรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ไม่ปรากฏเลยว่าพระพุทธเจ้า ในสมัยที่บำเพ็ญบารมีเป็นโพธิสัตว์ยืนยันว่าตัวเองเป็นปุถุชนไม่มีสักคำหนึ่ง
ในพระสุตตันตปิฎกครับระบุชัดเป็นตัวบาลีท่านต้องไปสืบค้นนะครับ ท่านทรงศึกษาภาษาบาลีด้วย ในตัวบาลีบอกไว้ชัดครับว่าอนัพิสัมพุทโธโพธิสัตโตวะสมาโน แปลได้ครับ แปลว่ายังไง แปลว่าเราเนี่ยสุเมธดาบสเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์แต่เราเป็นปุถุชน ไม่ได้บรรลุธรรมนะครับ อันนี้ปรากฏชัด
ฉะนั้นเรามาฟันธงเลยว่ามหาหมีเนี่ยบิดเบือนพระไตรปิฎกตัวจริง ฟังอีกครั้งหนึ่งอาตมายืนยันเลยว่ามหาหมีบิดเบือนพระไตรปิฎกตัวจริง และทำให้เรามาระลึกถึงปรริญญาเถื่อนหลอกชาวบ้าน คือมันมีอยู่เป็นเรื่องเล่า ประเรียนเถื่อนหลอกชาวบ้านว่าเนี่ยพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ทิตังมะตังจะมาตังทิกุจนัง ทินางมะนังจะมานังทิกุจตัง อันนี้จากโมเมโสตไขว่คว้ามามั่วโดยไม่มีเว้นวรรค จากพระไตรปิฎกฉบับสยามเลอะ แปลความได้ว่า ดวงดาวในท้องฟ้ามีมากฉันใดปลาในทะเลมีมากฉันนั้น อันนี้เป็นเรื่องเล่านะ ประเรียนเถื่อนหลอกชาวบ้าน ชาวบ้านฟังแล้วก็ได้แต่ปากอ้าตาค้าง เอ๊ะมันใช่เหรอ ทิตังมะตังจะมาตังทิกุจนัง ทินางมะนัง จะมานั่งที่กูจะตั้ง คือมันเป็นภาษาที่เขาล้อเล่นกันไอ้ที่ตั้งมีควรจะตั้งไม่ตั้ง มาตั้งที่กูจะนั่งนี่แหละ ส่วนไอ้ที่มีนั่งไม่นั่งจะมานั่งที่กูจะตั้งของนี่แหละ คืออันนี้เป็นเรื่องเล่าตลกขำขัน เสร็จแล้วก็แปลกันว่า ดวงดาวในท้องฟ้ามีมากฉันใด ปลาในทะเลมีมากฉันนั้น อ้างว่านี่เป็นพุทธวจนะ อันนี้มันเป็นเรื่องของมุกตลก กึ่งล้อเลียนกึ่งส่อเสียดกัน แต่เขาต้องการสื่อให้ฟังเพียงว่าชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยฟังแล้วก็เคลิ้มคล้อยไป แต่ตรวจสอบอะไรไม่ได้เลย ฉะนั้นที่มหาหมีพยายามอวดความรู้ก่อนจะตอบประเด็นอะไรก็แล้วแต่โยงไปเยอะแยะ อวดสัญญา อวดว่าตัวเองเรียนมารู้มา แต่จากคำความที่เรามาสื่อสู่ฟังเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งยืนยันชัดเจนว่ามหาหมีบิดเบือนพระไตรปิฎก ตราความนี้ไว้ อาตมาไม่คิดจะไปเอาเรื่องเขานะ อาตมาไม่คิดจะไปแจ้งความหรอกว่ามหาหมีนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ไม่อาตมาไม่ทำ แต่จากสำนวนที่กล่าวมา มหาหมีลองไปทบทวนดูสิ ว่าที่ตัวเองพูดเนี่ยมันจริงหรือไม่จริง ไม่มีสำนวนไหนเลยที่บอกว่า พระโพธิสัตว์เป็นปุถุชน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วเพราะเหตุว่า ในสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์ท่านไม่ใช่ปุถุชน แต่ท่านยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจึงใช้คำว่าก่อนแต่ตรัสรู้สมัยเรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ก็ถูกแล้วเพราะการตรัสรู้ไม่มีใครเอามาใช้กับพระอรหันต์ กับพระอรหันต์ก็ตามพระอนาคามีก็ตามพระสกทาคามีก็ตามพระโสดาบันก็ตาม ในสังคมศาสนาใช้คำว่าบรรลุธรรม บรรลุโสดาบันบรรลุสกทาคามีบรรลุอนาคามีบรรลุอรหันต์ ไม่มีใครใช้คำว่าตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เป็นอนาคามีตรัสรู้เป็นสกทาคามีตรัสรู้เป็นโสดาบันไม่มี ฉะนั้นคำว่าตรัสรู้เนี่ยในสังคมศาสนารู้กันโดยปริยายว่าเราใช้กับพระผู้มีพระภาคเจ้า เห็นไหม ที่อาตมาพูดเนี่ยเห็นไหม ว่าการที่มหาคนหนึ่งพูดยกอ้างเรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ จะเชื่อถือเข้าไปโดยที่ตัวเองตรวจสอบไม่ได้เนี่ยอันนี้ไม่ควร นี่พูดก็พูดเถอะอาตมาเองเนี่ยอาตมาไม่คิดจะย้อนย้ำซ้ำรอยเรื่องเก่าๆแต่ พออาตมาเห็นบทบาทมหาหมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วเนี่ยอาตมา คิดเลยว่าเรื่องนี้ต้องพูด เพราะว่ามันมีคนที่เคลิ้มคล้อยหลงตาม กระทั่งบางคนเนี่ยบอกว่ามหาหมีเนี่ยต้องเป็นผอ.สำนักพุทธ นะพูดได้ไงว่าชื่นชอบชื่นชมยกย่องยกยอแล้วก็บอกว่ามหาหมีเนี่ยต้องเป็นผอ.สำนักพุทธ จากคำที่อาตมาเอามายกตัวอย่าง เมื่อตัวเองเรียนมา แต่กลับจงใจ บิดเบือนเพื่อจะเอาชนะคะคาน จงใจบิดเบือนเพื่อจะเพิ่มน้ำหนักในการพูดให้กับตัวเอง พูดกันโดยตรงเลยเพื่อจะใส่ความอาตมา ถามว่าคนอย่างเงี้ยมันสมควรไหม อย่าว่าแต่เป็นผอ.สำนักพุทธเลยเป็นคณะทำงานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ยมันสมควรไหม